สิบห้านาทีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับส่งไมค์พี่นันเลยครับพี่แก้วเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสก่อนนะครับโค้ช naphusin โค้ชสมปองพิมพ์มาที่แนะนำธุรกิจ ยูมีพลัสให้กับผมนะฮะ แล้วก็ ท้ายนี้ก็อยากจะเชิญชวนพวกเราเนาะ สำหรับทีมงานแต่ละท่านที่สมัครเข้ามาใหม่หรือว่าที่สมัครแล้ว ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ส่งรายละเอียดส่งชื่อส่งอะไรให้กับ โค้ชพันธ์นะฮะเพื่อจะทำเว็บไซต์ของเจ็ดสองสี่ให้เราไปขยายงานได้เนาะซึ่ง เว็บนี้ก็เป็นประโยชน์หลายอย่างเพราะว่าเราไม่ต้องไป ทำเองทั้งหมด เพียงแต่เราแปะลิงก์ใน ในสิ่งที่ เราโพสต์ไว้หรือว่าใน Facebook หรือว่าใน YouTube ใน ในที่ต่างๆที่เรา พอจะแปะลิงก์ได้มันก็สามารถทำ ประโยชน์ให้กับตัวเราเองได้เนาะ ก็วันนี้ก็จะจะฝากอยู่ สามสี่เรื่องเนาะใช้เวลาประมาณสักสองสามนาทีนะครับก็คือในการทำธุรกิจของพวกเราเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะทำให้สำเร็จได้ก็ มันจะมี เหตุหลายอย่างในการทำให้ธุรกิจ เครือข่ายอย่างนี้ประสบความสำเร็จนะแต่ พศนี้เนี่ย การจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะว่า ธุรกิจเครือข่ายมันผ่าน ระยะเวลามา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วซึ่งเกิดจากการลองผิดลองถูกเกิดจากการทำธุรกิจแต่ละคนเนี่ยมันก็มีประสบการณ์ในการ ล้มเหลวและก็สำเร็จหลายที่มาเอามาประยุกต์ใช้แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ แต่ ในการทำธุรกิจเนี่ยอยากให้พวกเราคิดอย่างนี้เนาะ ว่า หัวใจหลักอย่างที่โค้ชพันธ์บอกว่า คือการเรียนรู้อันดับแรกเนี่ยตัวเราต้องเรียนรู้ให้เข้าใจก่อนแล้วก็ ข้อที่สองเนี่ยที่เราใช้สื่อในการทำธุรกิจเนี่ยคือใช้ระบบในการทำธุรกิจเนี่ยคือทั้งหมดของบริษัทเนี่ยมีอยู่ห้าเล่มนะให้พวกเราเนี่ยแนะนำทีมงานเนาะอยากให้พวกเราแนะนำทีมงานว่าซึ่งมันไม่แพงเลยห้าเล่มเนี่ยก็ประมาณสองร้อยบาทนะให้เขาซื้อมาศึกษาดูเนาะซื้อมาศึกษาดูเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาจะมีข้อมูลในการทำธุรกิจหรือว่าบางคนไม่มีโอกาสซื้อสื่อเนี่ยดูในเว็บไซต์เลยครับ เจ็ดสองสี่ที่พวกเราทำให้นะฮะในนั้นจะเป็นข้อมูลของบริษัททั้งหมดเลย ซึ่งเราศึกษาในนั้นได้ทั้งหมดแล้วนะฮะหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของบริษัทก็เราสามารถเข้าไปศึกษาได้เลยสำหรับคนใหม่นะที่ยังไม่มีสื่อนะฮะ แล้วก็อันดับต่อมาก็คืออยากให้พวกเราเข้ามาประชุม อันนี้พยายามย้ำแล้วย้ำอีกนะธุรกิจเครือข่ายมันต้องเข้ามาคุยกัน มาประชุมกันทุกๆวันหรือว่ามีเวลาว่างช่วงไหนก็ เราอาจจะเข้ามาไม่ทันไม่เป็นไรนะฮะก็เข้ามาพยายามเข้ามาเนาะอยากให้พวกเราเชิญชวนเพื่อนแล้วก็คนที่เราสปอนเซอร์เข้ามาเข้ามาเรียนรู้นะฮะ ในธุรกิจนี้เขาบอกว่าถ้าจะสำเร็จเนี่ยมันต้องมีสามรักนะฮะสี่กล้าแล้วก็ห้าสำเร็จซึ่งมันอยู่ในไหนฮะอยู่ใน iStart นะฮะเป็นคู่มือของบริษัทยูมีพลัสนี่แหละฮะ สามรักมีรักอะไรบ้างครับข้อที่หนึ่งเนี่ยคือให้เรารักการเรียนรู้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนาะเราต้องรักการเรียนรู้ก่อนถ้าเราเรียนรู้เยอะปัญหาก็น้อยถ้าเราเรียนรู้น้อยเนี่ยปัญหามันจะเยอะนะไม่ว่าทำธุรกิจไหนก็แล้วแต่ไม่ เราต้องเรียนรู้ก่อนอันดับแรกถึงจะทำธุรกิจนั้นได้ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัวเราก็ต้องเรียนรู้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันต้องทำอะไรก่อนหลังนะฮะ ทำยูมีพลัสเหมือนกันนะเราต้องเข้ามาศึกษาให้เรียนรู้ให้เข้าใจก่อนนะ อ่ารักตัวที่สองนะฮะคือให้รักตัวเองรักตัวเองหมายถึงว่า ทำไมเราต้องรักตัวเองเพราะว่าในธุรกิจของอ่า การขายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการขายเกี่ยวกับเรื่องของตัวสินค้าอย่างนี้ตัวเราเนี่ยเราต้องดูดีก่อนก่อนที่ไปแนะนำคนอื่นอ่าฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้สินค้าให้ดี เราใช้สินค้าให้ถึงนะฮะ อ่าตัวเราจะเป็นเป็นหน้าต่างในการไปบอกกล่าวคนอื่นเพราะว่าเราเดินไปเขาก็ถามแล้วว่าเฮ้ยที่ไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยให้เรารักตัวที่รักที่ตัวเราเองก่อนก่อนที่จะให้หาสินค้านี้ไปให้คนอื่นนะ แล้วก็ตัวที่อ่ารัก อ่าแล้วก็ หลังจากรักตัวเองแล้วก็คือรักผู้อื่นรักผู้อื่นหมายถึงว่า เราจริงใจกับคนที่เราไปหาไปเจอไปพบ อ่าพูดคุยอย่างจริงใจเปิดเผยว่าอันไหนดีก็บอกดีอันไหนไม่ดีก็บอกไม่ดีนะฮะซึ่งสินค้าแต่ละตัวมีมีข้อดีและข้อไม่ดีก็ต้องบอกเขานะอย่าให้เขารู้ทีหลังว่า อ่าเราไป เอาเปรียบเขานะในธุรกิจนี้คือ คำว่าเอาเปรียบเนี่ยสำคัญมากนะเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ มันจะให้มันจะให้ภาพลบทันทีเลยถ้าเรารู้สึกว่าเขาเขาดูเราเปรียบนะ ฉะนั้นนะให้เรารักตัวเองแล้วก็รักเพื่อนฝูงรักผู้อื่นเนาะอันนี้คือสามรักนะแล้วก็เขาบอกว่าสี่กล้านี่กล้าอะไรครับ สี่กล้านี่คือกล้าที่จะเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเพราะว่าการเข้ามาทำธุรกิจ เนี่ยเราต้องคิดว่าเข้ามาเราไม่เจอธุรกิจเราเคยทำธุรกิจอื่นมาเราเก่งในธุรกิจอื่นมาแต่เครือข่ายเราไม่รู้เราต้องกล้าที่จะเข้ามาเรียนรู้นะฮะกล้าที่จะเข้ามาศึกษาเพราะว่าถ้าเราไม่กล้าเข้ามา เรียนรู้มาใช้สินค้ามาศึกษาจากคนที่รู้คนที่เคยทำมาก่อนแล้วข้อมูลของเราจะน้อยมากเวลาไปคุยกับ คนอื่นเนี่ยเราจะเหมือนกับเราไม่มีข้อมูลแล้วก็ไม่ใช่มืออาชีพนะฮะตรงนี้นะครับก็จะฝากพวกเราไว้แล้วก็กล้าตัวที่สองนะฮะกล้าเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยต้องต้องต้องบางอย่างเนี่ยมันต้องกล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองฮะกล้าเปลี่ยนแปลงไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราต้อง กล้าที่จะยอมเปลี่ยนนะเราอาจจะทำอย่างนี้ชินอยู่นะฮะแต่เราต้องเปลี่ยนในสิ่งที่ว่ามันจะส่งผลให้เราสำเร็จในธุรกิจแบบนี้ นะอันไหนที่เราต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่าเราคิดว่าอย่างที่เราทำมันมันดีอยู่แล้วนะธุรกิจนี้คือเราต้อง ต้องให้มุมมองว่าเราต้องหาโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับ กล้าตัวที่สามคือ กล้ายอมรับผิดนะครับ คือไม่ว่าใครทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีผิดพลาดบ้างแหละฮะ ถ้าเราทำผิดพลาดเราต้องกล้ายอมรับเลยว่าเฮ้ยพี่ผมทำผิดจริงๆว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอแก้ไขใหม่นะอันนี้ต้องกล้าเลยฮะถ้าเรากล้ายอมรับผิดเนี่ยเขาจะให้อภัยเราทันทีเลยว่าเฮ้ยทำผิดแล้วรู้จักยอมรับผิดนะแล้วก็กล้าตัวที่สี่นะฮะ อ่ากล้ารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ นะฮะ แสดงว่าเราเนี่ย ทั้งกล้ายอมรับผิดและกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะฮะไม่ ไม่โยนความผิดให้คนอื่นนะไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำธุรกิจนี้มันทำงานกับผู้คนทำงานกับคนเราต้องกล้ารับผิดชอบสิ่งที่เราทำลงไปนะอันไหนที่เราทำแล้วมันพลาดมันอะไรเนี่ยเราต้องกล้ารับผิดชอบตรงนี้นะในสี่กล้านี้นะแล้วก็ห้าสำเร็จนะห้าสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมีอะไรบ้างครับหนึ่งนะคนที่เรียนรู้นะใครเรียนรู้มาก ก็ได้มากธุรกิจนี้นะ ไม่มีไม่มีคำว่าเก่งนะฮะใครเรียนรู้มากก็ได้มากนะ แล้วก็ตัวที่สองนี่คือ อ่าใครรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนมากธุรกิจนี้มันทำงานกับผู้คนนะเราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าไปละทิ้งคนอื่นเขานะเราต้องให้เกียรติคนอื่นให้เกียรติเพื่อนเพื่อนร่วมงานให้เกียรติกับคนที่เราไปเจอนะฮะรู้สึกอ่อนน้อมถ่อมตนคนอื่นจะเอ็นดูเรานะแล้วก็ อ่าข้อที่ข้อที่สามนะ คือให้เราเนี่ยให้มากกว่า ให้ให้คนอื่นมากกว่าที่จะเอาจากคนอื่นมา พยายามให้คนอื่นก่อนนะแต่ธุรกิจนี้เราต้องรู้สึก มีจิตใจที่อยากให้คนอื่นก่อน อย่าคิดว่าเขามาสมัครกับเราเนี่ยเราควรเราต้องได้ตรงนั้นตรงนี้นะฮะ เราคิดว่าเขามาสมัครกับเราทำยังไงคนที่มาสมัครกับเราเนี่ยถึงจะมีโอกาส อ่ามีรายได้ดีแล้วก็มีโอกาสนะมีชีวิตชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะเราต้องคิดแบบนั้นนะฮะในธุรกิจนี้แล้วก็ตัวที่สี่นะฮะชื่นชมต่อผู้อื่นมากกว่านะก็คือให้ให้ให้การชื่นชมกับกับคนที่เข้ามาแล้วก็กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เราพบเจอเนี่ยพยายามชื่นชมนะในธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ที่ ที่คือเราคิดบวกเข้าไว้เนาะถ้าเราคิดบวกเข้าไว้เนี่ยโอกาสที่อ่าจะสร้างศัตรูเนี่ยแทบจะไม่มีเพราะเราคิดแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ข้อที่ห้านะฮะ อ่าเป็นคน ประหยัดแล้วก็ออมนะฮะ ก็คือใช้ในสิ่งที่ควรใช้อย่าใช้สุรุ่ยสุร่ายนะฮะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราพยายามใช้ในสิ่งที่จำเป็นและควรใช้ในธุรกิจด้วยนะฮะไม่ใช่เราทำธุรกิจแล้วได้เงินมาค่าคอมมิชชั่นมาเนี่ยโอ้โห ไปใช้ทั้งหมดเลยนะฮะโดยที่ไม่แบ่งบางส่วนไว้ในการทำธุรกิจพอธุรกิจมันไปไม่ได้อ่าเหมือนเหมือนแต่ก่อนมันจะลำบากนะตรงนั้นนะให้เรารู้สึกว่า อ่ารู้สึกว่าบริหารการใช้จ่ายให้เราให้ดีนะฮะอันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะฮะก็คือสามรักสี่เก้าห้าเก้าห้าสำเร็จนะฮะก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะฮะสำเร็จแล้วก็มีเป้าหมายในการทำธุรกิจเป็นไดมอนด์ทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขึ้นไหมครับอ่า เอ็ม ซี โค้ชพันนะครับ
โอเคครับ สุดยอดเลยครับ ส่งหัวใจรัวๆให้กับพี่แก้วด้วยครับ โค้ชพี่แก้วของเรานะครับ สุดยอดเลยนะฮะนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่แก้วนะครับ วันนี้เทคนิคดีมากๆเลยครับ สามรักสี่กล้าห้าสำเร็จในคู่มือ iStart นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยฮะ แล้วก็ยังมีเนื้อหาอีกเยอะมากมายที่เราต้องเรียนจากหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้นะครับ iStart เล่มละยี่สิบบาทนั่นเอง วันนี้ก็ได้ สามรักสี่กล้าห้าสำเร็จแล้ว โอ้โห สุดยอดขอบคุณมากๆเลยครับผมเนาะ วันนี้พี่แก้วบรรยายที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ อ่า นี่ฮะ นี่คือผลดีของการเข้ามาเรียนนะครับ ได้อะไรรู้ใหม่ๆเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ สมควรแก่เวลานะครับ เพื่อนๆก็พักผ่อนนะครับ ก็ โอเคครับ กดออกจากห้องได้เลยนะครับ มุมขวามือบนนะครับ กดพร้อมกันเลยครับ นับหนึ่งถึงสามนะครับ หนึ่ง สอง สาม กดออกพร้อมกันเลย